สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะมื้อนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องก็บ่เรียบร้อยปานใดดอกพี่น้อง ข้อยร้อน ก็บ่มีหยังหลาย มื้อนี้เราสิมาเปิดค่าบายศรีจากงานประเทศเบลเยียมนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นให้มาเฮ็ดบายศรีแล้วก็รำบวงสรวงให้โดยผ่านพระอาจารย์นั่นเองค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เราก็สิได้ค่าบายศรีบวกค่ารำในซองเดียวกันนะคะ เราจะมาดูว่าในซองนี้จะมีเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆค่ะ หนาอยู่เด้พี่น้อง อยากฮู้บ่ แทนแทนแทน พี่น้อง ได้หลายเด้นี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะพี่น้องคะ ค่าบายศรีบวกค่ารำนะคะ อันนี้งานประเทศเบลเยียมนะคะ อ่า ทำพิธีบวงสรวงให้ประเทศเบลเยียมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ก่อนตรุษจีน โอ้ย ก็ออกเสียงบ่ถูก เฮาก็สิไปมาเลเซียเนาะค่ะ อันนี้เราก็จะมารอลุ้น อ่า งานมาเลเซียเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิได้ค่าแรงเท่าใด ค่ารำเท่าใด ค่าเดินทางเท่าใด มาดูกันว่าทริปมาเลเซีย อ่า เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้งานประเทศเบลเยียมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ประเทศเบลเยียม เพิ่นมาเฮ็ดพิธีค่ะ อันนี้ก็คือนับเงินให้เพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นอาชีพอิสระ แต่ว่า อ่า งานมีทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ คือแบบว่าตอนนี้กำลังจะสร้างหนี้ก้อนโตนะคะ ก็เลย ต้องเก็บงดยืมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็สิไปเปย์พ่อใหญ่ไส้กับยายต่อมจากคนละห้าพันก่อนนะว่าพูดเด้ กะกราบสวัสดีพี่น้องนะคะมื้อนี้เราก็มาชี้แจง อ่า อาชีพอิสระของเรานะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าเมื่อยแฮงเด้ นอนตีสอง บางวันก็ไม่ได้นอน เพราะว่าสั่งงานเช้าเอาเย็น สั่งงานเย็นเอาเช้านะคะ พี่น้องคะ งานคือเงิน เงินคืองาน เราก็ทำทุกอย่างอาชีพสุจริตเนาะค่ะ พี่น้องคะ เราบ่ได้ขอเงินไผใช้ อย่ามาว่าอายุแค่นี้มีนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ถ้ารู้จักเก็บอายุแค่ไหนก็มีได้ค่ะ อย่าสิอิจฉากันเด้อค่ะ พี่น้องคะ ถ้ามัวแต่นั่งเว้าปืนนินทากัน ให้ตายก็ไม่มีค่ะ พี่น้องคะ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินค่ะ พี่น้องจะเชื่อข้อยนี่ แต่ว่า ไปสั่งชุดรำมาอีกแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า มันสิเงินมันสิไปไส ในเมื่อมันบ่มีภาระ มันก็ได้แต่สิ่งของเนี่ย บ่แม่นถูกๆเด้นี่ สิใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เปลี่ยน พู้นเด้ รำยามใดก็เปลี่ยนยามนั้น เปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนอันยามนั้น เงินมันก็อยู่กับชุดรำกับเครื่องประดับนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ กราบสวัสดี